สวัสดีครับ พบกับผมมันพินและ feelthai blogspot.com นะครับ ก็มาที่ข้อมูลการเดินทางวันนี้จะแนะนำ ออฟฟิศของ
ก็
2 บริษัททัวร์นะครับที่อุดรก็คือแอร์อุดรนะครับ
เดินทางวันนี้ครับผมที่รอขบวนรอบ สองทุ่มครึ่ง นะครับ
ก็ออฟฟิศของแอร์อุดรเมื่อกี้จะมีเส้นทางทะลุได้ 2 ทางนะครับ
รับตั๋วก่อน ทุ่มครึ่งครับ
เข้าด้านหลังตรง หน้าสถานีขนส่งกับ ตรงด้านหน้าติดกับถนนใหญ่ก็ได้นะครับ ก็มี ระบบ จองตั๋วค่อนข้างดีครับ ก็คือผู้โดยสารสามารถมองจอแล้วก็ เลือกที่นั่งได้ แล้วก็อันนี้เป็น
ฮัลโหลครับ
มีข้อมูลให้ละเอียดดีครับสำหรับเรื่องการเดินทางนะติดต่อเบอร์โทรของสถานที่ต่างๆนะครับ อีกบริษัทหนึ่งจะอยู่ข้างๆกันคือ
ตอนนี้อยู่ไหน
407 พัฒนา แต่ตรงนี้แอร์อุดรนะครับแอร์อุดรสังเกต ก็จะใช้โทนสีเขียวนะ ก็เนี่ยครับแอร์อุดรมีรถกรุงเทพอุดรด้วย แล้วก็มีรถไป บึงกาฬด้วยนะครับ รถออกไปบึงกาฬด้วย จังหวัดใหม่ของประเทศไทย ตรงนี้ก็อยู่ด้านหน้าสถานีขนส่งแห่งที่ 1 ของอุดรนะครับ นี่ครับป้ายเขียวอุดรกรุงเทพ ส่วนตรงนี้ก็ 407 พัฒนาติดกันนะครับ 407 พัฒนา แล้วก็จะมีรถจอดอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับ ติดกันกับแอร์อุดร ก็ ด้านหนึ่งก็คือจริงๆเนี่ยผม จะได้เห็นตัวอย่างด้วยของคนที่ไม่ได้เดินทางนะครับ แล้วก็นี่รถไประยองนะครับ อุดรไประยองพัทยาระยอง สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางจะเห็นว่า จะได้เห็นภาพว่า เวลาไปต่างจังหวัดแล้วเนี่ยพวกบริษัททัวร์เป็นยังไงรถทัวร์เขาเป็นยังไงเขาติดต่ออันนี้รถเขาจะมาจอดตรงนี้เลยนะครับ407 พัฒนา หนองคายระยองนะครับ เส้นทางแบบนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องเข้ากรุงเทพเสมอไปนะ ตรงนี้ก็เป็นปากทางเข้าสถานีขนส่งอุดร จะอยู่ด้านหลัง นี่ครับแอร์ 407 พัฒนา ก็ติดกับแอร์อุดร ครับก็มีทั้งบริการซื้อตั๋วขายตั๋ว ฝากของนะครับ ด้านหน้าจะเป็นฝากของติดต่อมีที่นั่งรอผู้โดยสารนะครับ ก็นี้เป็นลักษณะทั่วไปของบริษัท รถทัวร์ออฟฟิศซึ่งจะอยู่รอบสถานีขนส่งของจังหวัดใหญ่ๆ